ค่ะ จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราสามารถวางแผนความสำเร็จทั้งชีวิตของเราได้ตั้งแต่อายุ 13 ปี หลายๆ คนเนี่ยอาจจะมองว่าเรียนจบก่อน แล้วค่อยๆ คิดว่าจะทำงานอะไร หรือว่าลงทุนอะไร วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับ Career Test ค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเข้าใจว่า Career เนี่ยคือด้านของอาชีพ เพราะฉะนั้นสามารถบอกได้อย่างเดียวใช่ไหมว่าในอนาคตโตไปจะทำอาชีพอะไร แต่ที่จริงแล้ว Career Test ทำได้มากกว่านั้นค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า Career Test เนี่ยไม่ได้บอกเพียงแค่ว่าอาชีพที่คุณจะเป็นในอนาคตคืออะไร แต่ว่ามันสามารถบอกได้มากไปกว่านั้น แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยว่าเขาบอกอะไรกับเราได้บ้างเนาะ มาดูกันก่อนอันดับแรกเลย โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะแนะนำให้ทุกคนนะคะเข้ามา consult กันรอบแรกก่อน เพื่อที่จะได้รู้ background ของน้องๆแต่ละคนนะคะว่าเรียนอยู่ที่ไหนมีความชอบมีความถนัดเบื้องต้นเป็นอย่างไรความสนใจคืออะไร คือให้รู้จักกันก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำน้องๆ ถ้าอายุ 13 ปีเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าให้เข้ามาทำ Career Testing เพราะว่าการทำ Career Test ก่อนขึ้น Year 9 เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการบอกได้ว่ามี potential จะเป็นอาชีพอะไรแล้ว ยังช่วยเลือกวิชา igcse ที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับน้องๆด้วย ซึ่งเราย้ำหลายครั้งมากว่าการเลือกให้ถูกตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ มันคือการเรียกว่าเข็มทิศชีวิตเรามันก็จะตรงไปตามแผนของเราถูกไหมคะ คือการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยแน่นอน 1 วิชา igcse ถูกต้อง อันที่ 2 เราสามารถบอกได้ด้วยค่ะว่า หลักสูตรที่เหมาะสมกับน้องๆ คืออะไร เพราะว่าหลักสูตรไม่ได้มีอันเดียวเนาะ บางคนอาจจะเหมาะกับหลักสูตรอังกฤษ บางคนอาจจะเหมาะกับ IB หรือว่าบางคนอาจจะเหมาะกับหลักสูตรอเมริกา ซึ่งอันเนี้ยก็จะบอกได้นะคะ แล้วน้องๆ ก็จะได้ไม่เลือกผิดเนาะกันตั้งแต่แรก มากไปกว่านั้นเนี่ยยังช่วยบอกด้วยด้วยว่า สมมุติน้องๆ บางคนมีความถนัดหรือว่าชอบวิชาใดวิชาหนึ่งมากเป็นพิเศษ แล้วสามารถที่จะทำการสอบ Early Test ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาลงสอบก่อนได้ด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นเนี่ย วิธีนอกจาก Career Test จะบอกในด้านของวิชาแล้ว ยังมีใน part ที่เป็น personality ซึ่งอันเนี้ยมันคือการ know yourself การ know yourself คือการรู้ว่าตัวเองมีบุคลิกแบบไหน เหมาะกับการทำงานแบบไหน เหมาะกับการเรียนแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักตัวเองแล้วเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้เราเคยเรียนแล้วไม่รู้เรื่อง นั่นหมายความว่าเราอาจจะเรียนรู้ผิดวิธีอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการมาทำ Career Test จะบอกด้วยด้วยว่า learning style ของน้องๆ เป็นยังไงนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ย กิจกรรมที่ควรจะทำตลอดตั้งแต่ year 9 ไปจนถึง year 13 เนี่ย เพื่อให้มีโปรไฟล์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำ super curricular อย่างการทำ summer school หรือว่าไป work experience หรือไปทำกิจกรรมอื่นๆ ที่เน้นด้านความถนัดของเรา ด้านอาชีพของเรา หรือทำ extra curricular หรือทำอะไรก็ได้ ให้เรามีโปรไฟล์ที่เหมาะสมให้ดีมากพอ ซึ่งการทำตรงนี้นะคะ มันไม่ใช่การทำไปกว้างๆเนาะ แต่การที่เรารู้แล้วว่าเรามีความถนัดแบบนี้ และเรามีปลายทางแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราเลือกทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับเราและไม่เสียเวลานะคะ อันนี้คือมีความสำคัญมากๆ มากไปกว่านั้นเนี่ย ยังช่วยได้ด้วยว่าคอร์สในอนาคตนะคะ อยากจะเลือกแบบไหน เมื่อเราได้คอร์สที่ถูกต้องเราก็ไปดูว่ามหาลัยไหนที่เหมาะกับเรา หลาย ๆ ที่อาจจะแบบมหาลัยนี้เด่นมากเลย มหาลัยนี้เป็น top มาก ๆ เลย แต่คอร์สอาจจะไม่เหมาะกับเรา ก็จะช่วยดูได้ถึงขนาดนั้น และนอกจากการช่วยในการเลือกวิชาใน igcse แล้วเนี่ย เมื่อตอนที่น้อง ๆ เนี่ยนะคะ จะต้องขึ้น A level ไปก็จะต้องเลือกวิชา A level ถูกไหมคะ เมื่อเราได้วิชา IGCSE ที่ถูกต้องแล้ว เราได้เรียนครอบคลุมทุกอย่าง เราจะได้มีโอกาสได้รู้ว่า A level ตัวไหนที่เราจะเลือก มันจะไม่ได้กลายเป็นว่าต้องมาเลือกเพราะว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาต้องเลือกแล้ว เราก็คือเลือกมั่วๆเนาะ อันนี้เรามีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เพราะว่า Year 9 Year 10 Year 11 เราเรียนมาอย่างเต็มที่แล้วในวิชาที่เรามี potential ที่จะเรียนได้ การเลือก A level ของเราก็จะเป็นการเลือกที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เรียนในสิ่งที่เป็นตัวเองจริง ๆ นะคะ และมากไปกว่านั้นเนี่ยยังบอกด้วยว่าเราเนี่ยเก่ง รัก ถนัด และมีความสุขกับการทำเรื่องอะไร เพราะว่าแน่นอนแหละเราคงไม่อยากเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ถนัด ไม่รัก เพราะว่าการเรียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วเนาะ แต่เราจะเรียนอย่างไรให้มีความสุข อันนี้คือ key สำคัญของการทำ Career Test เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากที่จะมาวางแผนความสำเร็จทางชีวิตของตัวเอง กันตั้งแต่อายุ 13 ปีนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ APSthai นะคะ ราคา 9,630 บาทเนี่ย ก็คือได้ตลอดทั้งชีวิตเลย ถ้าน้องๆยังจะเรียนต่อไปจนถึงปริญญาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเราช่วยได้ตั้งแต่เยีย 9 ไปจนถึงเข้ามหาวิทยาลัย จนถึงสมัครปริญญาโทเลยทีเดียว เพราะว่ามันคือการวางแผนทางชีวิตจริงๆนะคะ เพื่อที่ว่าน้องๆเนี่ยจะไม่ได้เดินไปอย่าง งงๆ ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เดินว่าฉันจะไปทางไหนดี เรามาให้ Career Test ช่วยในการวางแผนชีวิตกันดีกว่าค่ะ